People need to know God.
เพราะว่าผู้คนทุกคนบนโลกนี้จำเป็นต้องได้รู้จักพระเจ้า
This is a need of the world.
นี่ก็คือความจำเป็นที่สุดเลยของคนในโลกนี้
And if each one of us willingly participate in the ministry,
ถ้าเราแต่ละคนเต็มใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับการรับใช้ พระเจ้า
you know, we will see multiplied impact in our world today.
เราก็จะได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในโลกของเราอย่างมหาศาล
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, let's get ready to receive the Word of God.
ให้เราเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันในเช้า นี้
You know, the power of learning the Word of God is that it renews our mind.
คุณรู้ไหมว่าพลังของการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าก็คือการที่เราจะเห็นความคิดของเราเปลี่ยนแปลงใหม่
Changed mind leads to changed life.
การเปลี่ยนความคิดใหม่ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วย
So we don't study the scriptures just to look spiritual and religious.
เราไม่ได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อเราจะดูเป็นคนฝ่ายวิญญาณหรือเป็นคนที่เคร่งศาสนา
No, but so that our mind can be in tune with the truth of the Word of God.
แต่เพื่อความคิดของเราจะได้ถูกปรับเปลี่ยนให้ตรงกันกับความจริงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
When we allow God's Word to change our thinking,
เมื่อเราอนุญาตให้ถ้อยคำของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่
then we'll walk into all that He has prepared for us.
เราก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราได้
So we're learning about Christian ministry this week,
ในสัปดาห์นี้เรากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับการรับใช้ของคริสเตียน
changing our mindset about ministry,
การที่เราปรับเปลี่ยนแนวความคิดของเราใหม่เกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้า
tuning our hearts so that we can be used of the Lord in the place God has put us in.
ปรับหัวใจของเราใหม่เพื่อที่พระเจ้าจะสามารถใช้เราได้ในจุดที่พระองค์ทรงกำหนดเอาไว้
We have been looking at the different meanings of what it means to serve the Lord or to be in the ministry.
เราเองก็ได้ดูความหมายเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้ากันแล้วว่าเป็นยังไง
You know, ministry, another way to see ministry or understand ministry,
อีกมุมมองหนึ่งที่เราจะมีเกี่ยวกับการทำงานรับใช้หรือเข้าใจเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้า
is ministry is pointing people to God.
การรับใช้พระเจ้าก็คือการชี้ให้ผู้คนนั้นได้รู้จักกับพระเจ้า
Pointing people to God.
คือนำผู้คนมารู้จักกับพระเจ้า
You know, that's the heart of ministry.
นั่นคือหัวใจของการรับใช้
What, however we do ministry,
ไม่ว่าเราจะทำงานรับใช้อะไรยังไงก็ตาม
whether it's through church planting,
ไม่ว่าจะผ่านทางการก่อตั้งคริสต จักร
or it's through charity work,
หรือผ่านทางการกุศล
or it can be through media ministry,
หรือผ่านทาง มีเดียสื่อต่างๆ
or music ministry.
หรือพันธกิจด้านดนตรี
However we do ministry,
ไม่ว่าเราจะทำงานรับใช้ยังไงก็ตาม
the heart is to point people to God.
หัวใจทั้งหมดเลยก็คือการอยากจะทำให้ผู้คนได้รู้จัก พระเจ้า
It is so that people can see God and experience God for themselves.
เพื่อที่ผู้คนเองจะได้เห็นพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าด้วยตัวของเขา เอง
You know, people need to know God.
เพราะว่าผู้คนทุกคนบนโลกนี้จำเป็นต้องได้รู้จักพระเจ้า
This is a need of the world.
นี่ก็คือความจำเป็นที่สุดเลยของคนในโลกนี้
And if each one of us willingly participate in the ministry,
ถ้าเราแต่ละคนเต็มใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับการรับใช้ พระเจ้า
you know, we will see multiplied impact in our world today.
เราก็จะได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในโลกของเราอย่างมหาศาล
Now, some of you or most of you are watching this from Thailand.
ผมเชื่อว่าผู้คนส่วนมากเนี่ยกำลังดูเราอยู่หรือว่าเรียนถ้อยคำพระเจ้ากับเราเนี่ยในประเทศไทย
You know, did you realize that the gospel entered Thailand more than oh, almost two hundred years ago?
คุณรู้ไหมว่าข่าวประเสริฐได้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยน่าจะประมาณสองร้อยกว่าปีละ
That's a <laughs> long, long time.
ซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
But today, we, we have only less than one percent Christian.
แต่ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยของเรายังมีคริสเตียนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
You know, we're not just talking about, well, we need to increase the numbers of Christians.
เราไม่ได้พูดถึงการที่แค่อยากจะมาเพิ่มตัวเลขของการเป็นคริสเตียน เท่านั้น
You know, it just, it's not just about the numbers.
มันไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มตัวเลขอย่าง เดียว
No, but we're talking about souls coming to Christ.
แต่เรากำลังพูดถึงดวงวิญญาณที่เข้ามาเชื่อในพระ เยซู คริสต์
We're talking about people knowing the one true God.
เรากำลังพูดถึงผู้คนที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์นี้
And, and we might be thinking, well, uh, what are the missionaries doing about this?
เราก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามิชชันนารีทำยังไงบ้างเกี่ยวกับ เรื่องนี้ล่ะ
You know, what will Christian organizations do about this?
หรือว่าองค์กรคริสเตียนเนี่ยจะทำยังไงที่จะประกาศมากขึ้นกว่า นี้
Or what will pastors and Christians, Christian leaders do about this?
หรือศิษยาภิบาลผู้นำของคริสเตียนเนี่ยจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
Okay, all this that we mentioned have a, have a big part to play in this, obviously.
คือบุคคลทั้งหมดที่เราเอ่ยถึงตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีบทบาทที่ สำคัญ
But we also need to realize
แต่เราเองก็จำเป็นจะต้องรู้ด้วย ว่า
that if we want to see the work of God move forward in our nation,
ถ้าเราเองอยากจะเห็นการงานของพระเจ้าเนี่ยขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในประเทศของเรา
see, every believer must participate.
ผู้เชื่อทุกคนจำเป็นจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
Every believer must position themselves so that their life is pointing people to God.
ผู้เชื่อทุกคนจำเป็นจะต้องเข้ามา อ่ามีส่วนร่วมเข้ามาประจำตำแหน่งของเขาเพื่อที่จะช่วยกันนำผู้คนมารู้จัก พระเจ้า
So it's no longer a matter of who will do it.
มันไม่ใช่เรื่องของการมาถามว่าใครจะเป็นคน ทำ
We have to start thinking, what is my role in this?
แต่เราจะต้องเริ่มคิดใหม่ว่าอืมแล้วฉันทำอะไรได้บ้าง
Okay, I might not be called to preach and teach from the stage.
ฉันอาจจะไม่ได้ถูกเรียกมาเทศนามาสอนบนเวที
I might not be called to write a book
ฉันอาจจะไม่ได้ถูกเรียกมาให้เขียนหนังสือ
or to preach the gospel from a stage to thousands of people.
หรือว่าขึ้นไปประกาศข่าวประเสริฐบนเวทีกับผู้คนจำนวนหลายพันคน
But I have a role.
แต่ฉันก็มีบทบาทที่สำคัญ
You know, I believe this. If we make this mental shift in our, in our mindset,
ผมเชื่อแบบนี้ว่าถ้าเราเนี่ยยอมปรับเปลี่ยนความคิดของเราสักนิดหน่อย
if every believer participates in the work of God,
ว่าผู้เชื่อทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับการงานของพระเจ้าได้
we can create a great impact in our nation.
เราก็สามารถสร้างผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศของเราได้เหมือนกัน
Right? We do thank God for the missionaries, what they have done and the seeds they have sown in our nation.
เราก็ขอบคุณมิชชันนารีทั้งหลายที่เขาได้มาหว่านเมล็ดเขาได้มาเริ่มต้นเขาได้รับใช้ พระเจ้า
But it is time for us to rise up now.
แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมา
Participate and take this gospel to our people.
เข้ามามีส่วนร่วมโดยการนำข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยออกไปประกาศหรือแบ่งปันกับทุกคนที่เรา รู้จัก
You know, when the body of Christ don't participate in what God is doing,
ถ้าพระกายของพระคริสต์ไม่เข้ามามีส่วนร่วมกับการงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
we can hinder the spreading of the gospel.
ก็เลยทำให้การประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ได้ขยายตัวออกไปในวง กว้าง
In fact, Christianity also declines when the body of Christ is not participating.
แล้วในที่สุดเนี่ยการเป็นคริสเตียนก็จะมีจำนวนที่ลดน้อยลงถ้าพระกายของพระคริสต์ยังไม่เข้ามามีส่วนร่วมกับการทำงานกับพระเจ้าตรงนี้
You know, many, many, many years ago,
เมื่อหลายๆปีก่อน
Europe used to be the center of Christianity.
ยุโรปเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางของการเป็น คริสเตียน
It used to be the center of taking the gospel to the whole world.
เคยเป็นศูนย์กลางของการนำข่าวประเสริฐออกไปประกาศทั่ว โลก
But great revivals happened in Europe many years ago.
เมื่อหลายปีก่อนการฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นที่ยุโรป
You know, but today, something wrong is happening.
แต่ในทุกวันนี้มันก็มีบางอย่างที่ไม่ดี เกิดขึ้น
You know, church is declining.
คริสตจักรเองก็ลดน้อยลง
Christianity is declining.
การเป็นคริสเตียนก็ลดน้อยลง
Europe has become one of the hardest places to preach the gospel today.
ทุกวันนี้ยุโรปกลายเป็นที่ที่ประกาศข่าวประเสริฐได้ยากมาก
And if you're watching this from <laughs> Europe, we're not condemning Europe.
ถ้าคุณกำลังฟังเราอยู่จากยุโรปเราไม่ได้กำลังต่อว่าคุณนะครับ
But what I'm saying is this.
แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็ คือ
If the body of Christ don't participate in the work of God,
ถ้าพระกายของพระคริสต์ยังไม่เข้ามามีส่วนร่วมกับการทำงานกับ พระเจ้า
it hinders the spreading of the gospel and the growth of the body of Christ.
ก็เลยทำให้ข่าวประเสริฐไม่สามารถที่จะถูกประกาศออกไปอย่างทั่วทุกหนทุกแห่ง แล้วก็ทำให้พระกายของพระคริสต์นั้นเนี่ยไม่เติบโต ด้วย
You know, even in places where Christianity was so strong before,
แม้แต่ในบางที่ที่การเป็นคริสเตียนเคยเข้มแข็งมาก่อน
you know, now there is no more like that.
ตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
So every individual believer must take their place.
ก็เลยอยากจะให้คุณเข้าใจว่าผู้เชื่อทุกคนจำเป็นจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
Now, what I'm trying to say here is this.
สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารกับคุณตรง นี้ก็คือ
Uh, in terms of the work of God,
ในการทำงานของ พระเจ้า
we should no longer think, oh, they will do it, he will do it, she will do it.
เราไม่ควรจะคิดแล้วว่าโอ้คนนั้นคนโน้นคนนี้ต้องทำนะ
But we should start thinking, what is my role? How can I participate?
แต่ตอนนี้เราต้องเริ่มคิดใหม่ว่าฉันนี่แหละต้องทำและฉันสามารถจะเข้าไปมีบทบาทมีส่วนร่วมกับงานของพระเจ้าตรงไหนยังไงได้บ้าง
Start praying for your local church.
ก็อาจจะเริ่มต้นจากการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรท้องถิ่นของ คุณ
Start praying for ministers in your city.
อธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ที่อยู่ในจังหวัดของคุณ
Start financially supporting the ministries that are truly preaching the gospel.
แล้วก็เริ่มที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับการถวายให้กับพันธกิจรับใช้ที่ประกาศข่าวประเสริฐอย่าง แท้จริง
And also invest in your own growth in the Word of God,
ลงทุนกับตัวเองในด้านที่จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้า
so that you can also have the confidence to be used by God wherever you are.
เพื่อคุณเองจะได้มีความมั่นใจว่าพระเจ้าก็สามารถจะใช้คุณได้ในทุกที่ที่คุณอยู่
I hope that you start taking small steps,
ผมหวังว่าคุณจะเริ่มทำจากก้าวเล็กๆออก ไป
you know, so that your life can also point people to God.
เพื่อที่ชีวิตของคุณนั้นจะสามารถนำผู้คนมาหาพระเจ้า ได้
You know, we point people to the cross.
เพราะว่าเราจะต้องชี้ให้ผู้คนเนี่ยเห็นกางเขน
We point people to the gospel.
ชี้ผู้คนไปที่ข่าวประเสริฐไปที่กางเขนของพระองค์
In um, John chapter one, verse twenty-nine,
ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้า
you know, I really love what John said here.
ผมชอบในสิ่งที่ยอห์นพูดตรงนี้มาก
The next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world."
วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาทางท่าน ท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย
You know, I really believe that John was the last of the Old Testament prophets.
ผมก็เชื่อว่ายอห์นเนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายของพันธสัญญา ใหม่
You know, before John, there were many, many prophets used by God in the Old Covenant.
ก็ก่อนหน้ายอห์นในพันธสัญญาเดิมนั้นก็มีผู้เผยพระวจนะมากมายที่พระเจ้าได้ใช้เขา
And they also prophesied about the coming Messiah.
และเขาก็ได้เผยพระวจนะเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเมสสิยา
You know, prophets like Isaiah,
ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์
Micah,
มีคา
Daniel,
ดาเนีย ล
you know, they prophesied about Jesus Christ.
เขาก็มีการเผยพระวจนะเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์
But only John was the one who saw with his eyes the Messiah come to this earth.
แต่เฉพาะยอห์นเท่านั้นที่ได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่าพระเมสสิยาได้เสด็จเข้ามาในโลก แล้ว
So it was an amazing privilege.
จึงเป็นสิทธิพิเศษที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลย
Now, before Jesus showed up on the scene, John had a very powerful ministry.
ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะปรากฏพระองค์เองขึ้นมานั้นเนี่ยยอห์นเองเคยมี พันธกิจรับใช้ที่ใหญ่ โตพอสมควร
You know, he was calling the Jewish people to repentance.
เพราะว่าเขาเองก็มีหน้าที่ในการเรียกให้คนยิวเนี่ยกลับใจใหม่
But one day when Jesus came,
แต่วันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จมา
and John saw Jesus,
แล้วยอห์นเองก็เห็นพระเยซู
he pointed people to Jesus.
เขาก็ชี้ผู้คนไปที่พระเยซู คริสต์
Notice what he says, behold.
เขาบอกว่าดูเถิด
In others, look, now focus on him.
บอกจงดูตอนนี้เนี่ยจดจ่อที่พระองค์เอาไว้
This Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world.
พระเยซูองค์นี้คือพระเมสสโปดกของพระเจ้าเป็นลูกแกะของพระองค์ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย
And Jesus himself said this,
และพระเยซูเองก็ได้บอกว่า
that John is the greatest of all the prophets.
ยอห์นเองก็เป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
That's what Jesus said.
นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้พูดไว้
The greatest of all prophets.
ว่าเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
And of course, John's ministry did not last very long.
จริงๆแล้วพันธกิจรับใช้ของยอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่
But yet Jesus said he's the greatest of all prophets.
แต่พระเยซูก็ยังบอกว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยาวนานที่สุด
Why? Because he's the only old covenant prophet that saw the Messiah with his eyes.
เพราะว่าเขาเองเป็นผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่ที่เห็นการเสด็จมาของพระ เยซู
And he had the privilege of pointing people to Jesus.
และเขาเองก็มีสิทธิพิเศษในการที่ได้ชี้ให้ผู้คนเนี่ยมองที่พระเยซู
I believe this is the essence or the heart of ministry,
ผมเชื่อว่าตรงนี้คือใจความสำคัญของพันธกิจรับใช้
is to point people to Jesus through our lives.
คือชี้ให้ผู้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของเรา
You know, if you're successful in business,
ถ้าคุณประสบความสำเร็จในธุรกิจ
how about you, you use that platform to point people to Jesus?
คุณก็ใช้โอกาสทางธุรกิจของคุณในการทำให้ผู้คนรู้จักพระเยซูดีไหม
The great talents that you have,
ความสามารถพิเศษที่คุณมีอยู่
why don't you use that to point people to Jesus?
คุณก็ใช้ตรงนี้ในการแนะนำผู้คนให้รู้จักพระเยซู
You know, every form of ministry
การทำงานรับใช้ในทุกรูปแบบ
is to point people to Jesus.
ก็คือการทำให้ผู้คนได้รู้จักพระเยซู
In Second Corinthians chapter four, verse five,
ในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อ ห้า
the scripture says, and Paul here speaking says, for we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves uh, your bondservants for Jesus' sake.
ตรงนี้เนี่ยเปาโลได้บอกว่าด้วยว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเราเองแต่ได้ประกาศพระเยซูคริสต์ว่าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้ประกาศตัวเราเองเป็นผู้รับใช้ของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซู
You know, Paul here so beautifully defines ministry.
ตรงนี้เนี่ยเปาโลได้อธิบายเกี่ยวกับการรับใช้ออกมาได้อย่างงดงาม มาก
He says, this ministry is not about making ourselves famous,
เขาบอกว่าการทำงานรับใช้ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการทำให้ตัวเองนั้นน่ะมีชื่อเสียงโด่ง ดัง
but it's about making Jesus famous.
แต่เป็นเรื่องของการประกาศพระเยซู
It is to point people to Jesus.
เป็นการทำให้ผู้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์
So, brothers and sisters, we have learned some Very important biblical things about ministry.
พี่น้องทุกคนครับเราก็ได้เรียนรู้สิ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้ากันไปแล้ว
I'm challenging all of us
ผมอยากจะท้าทายเราทุกคน
to take our place
ให้เข้ามาประจำที่ของเรา
in what God is doing in our world.
แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลก นี้
And this is our prayer,
นี่คือคำ อธิษฐานของเรา
that as you're willing and make yourself available for God,
ว่าเมื่อคุณเต็มใจแล้วก็ทำตัวให้ว่างให้พระเจ้าใช้ คุณ
He will use you mightily this year.
พระเจ้าจะมีโอกาสได้ใช้คุณอย่างมากมายในปีนี้
Have a wonderful day today.
วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน นะครับ
We'll see you again next week. God bless you.
แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ